ความสวยงามที่ไม่เปลี่ยนไปหลังแผ่นดินไหว วันที่เดินเข้าไปในห้องนี้หลังจากเกิดแผ่นดินไหว ความรู้สึกแรกที่สัมผัสได้คือ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมสวยเรียบร้อยและน่าอยู่ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าพลัมคอนโดแจ้งวัฒนะจะเป็นอาคารโลไรส์เราก็แอบกังวลเหมือนกันว่าจะได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวมากน้อยอย่างไร แต่ในฐานะตัวแทนเราต้องมั่นใจว่าห้องที่ดูแลนั้นอยู่ในสภาพสมบูรณ์จริงก่อนขาย เราเข้าไปเดินสำรวจทุกๆมุม ผนัง เพดาน ต้นเสาประตู หน้าต่างและพื้นห้อง ทุกอย่างเรียบร้อยไม่มีรอยแตกร้าวแม้แต่นิดเดียว เราลองเปรียบเทียบกับห้องอื่นที่เราถือขายในทำเลอื่น ที่นี่สมบูรณ์ที่สุดแม้แต่บริเวณอาคารภายนอกก็ไม่มีร่องรอยใด ๆ ให้ต้องกังวล เราได้แจ้งเจ้าของห้องให้สบายใจว่าห้องของคุณยังสวยเหมือนเดิม ไม่มีรอยแตกร้าวเลยค่ะ และนั่นก็เป็นคำยืนยันเดียวกันกับที่เราอยากบอกกับคุณ ห้องนี้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนที่กำลังมองหาคอนโดทำเลดี เข้าอยู่ได้เลยสวยแต่งครบ ไม่ต้องเสียเวลาเสียเงินในการหาซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่ม ที่สำคัญราคาดีที่สุดในโครงการ เรื่องทำเลเดินถึง BTS สายสีชมพูสถานีราชภัฏพระนคร และติดถนนแจ้งวัฒนะเชื่อมต่อหลายเส้นทาง ห้องขนาดพื้นที่ 23 ตารางเมตรอบอุ่นลงตัวสำหรับการใช้ชีวิต ห้องสวยเหมือนใหม่พร้อมเข้าอยู่ หากคุณกำลังมองหาห้องที่น่าอยู่ที่สามารถมั่นใจในคุณภาพได้ในราคาที่คุ้มค่า ห้องนี้คือคำตอบของคุณ 0810913231 Beauty Property